คุณอยู่กับเราที่ซุปเปอร์ซับเพจกีฬาหนึ่งจากท้ายตารางอยู่กับผมแบ็คบอมประตูหลัง
ผมอู๊ดวูดเวิร์ดวันนี้เราจะมาอยู่กันที่คู่ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้นะครับ เป็นแชมป์จากลีกเอิงครับ เจอกับแชมป์จากบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับบาเยิร์นมิวนิก
เรามาเช็คความฟิตของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงครับมีปัญหาต้องเช็คความฟิตของเกลอนอาบาสส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับต้องรอเช็คความฟิตของเยโรมบัวเต็ง
ครับผม นัดนี้นะครับเป็นการประชันกันระหว่างสุดยอดเกมรุกกับสุดยอดเกมรับนะครับบาเยิร์นมิวนิกครับถือครองสถิติเกมรุกที่ดีที่สุดในรายการนี้นะครับด้วยการยิงไปทั้งหมดถึง สี่สิบสอง ประตูเลยนะครับจากรายการนี้ ในขณะที่เปเอสเชครับถือครองสถิติเกมรับที่ดีที่สุดครับพวกเขาเสียเพียง ห้า ประตูนะครับในรายการนี้ครับจนถึงนัดชิงชนะเลิศ
ซึ่งบาเยิร์นมิวนิกครับชนะมาตลอด สิบ นัดครับและเกมนี้อาจจะเป็นเกมแรกที่เขาแพ้เนื่องจากโทมัสทูเคิลครับเป็นผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์ในบุนเดสลีกามาอย่างยาวนานฤดูกาลนี้ครับเขาพาเปเอสเชฝ่าด่านทีมจากเยอรมันมาได้ถึงสองทีมทั้งดอร์ทมุนด์และก็อาร์เบลัมซิกก่อนจะมาเจอบาเยิร์นในค่ำคืนนี้นอกจากนี้ครับนักเตะของ เปเอสเช เนี่ยน่าจะมีแรงกระตุ้นค่อนข้างสูงเพราะนี่เป็นการเข้าชิงครั้งแรกของสโมสรทำให้ฟอร์มการเล่นเนี่ยน่าจะออกมาค่อนข้างดีนะครับในค่ำคืนนี้
สำหรับประเด็นนี้นะครับผมขอเห็นต่างกับคุณแบ็กมงประตูหลังสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากฟอร์มของปารีสแซงต์แชร์แมงในนัดที่ผ่านมานะครับก่อนถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับเราจะเห็นว่าเนย์ม่าร์ครับใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองนะครับในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับพวกเขาทำสกอร์ได้ค่อนข้างแน่นอนมากกว่านะครับดูได้จากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับปัจจุบันรั้งดาวซัลโวอยู่ที่ สิบห้า ประตูนะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่คุณแบ็กมงประตูหลังพูดออกมานะครับแรงจูงใจถูกต้องครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับมีแน่นอนครับแต่บาเยิร์นมิวนิกก็มีในการที่จะคว้าแชมป์สมัยที่หกและสิ่งที่บาเยิร์นมิวนิกได้เปรียบนะครับก็คือการรับมือกับแรงกดดันในนัดชิงชนะเลิศครับเปเอสเชเพิ่งเข้ามานัดนี้เป็นนัดแรกนะครับแรงกดดันในนัดชิงชนะเลิศนะครับจะกดดันให้นักเตะที่ไม่เคยมีประสบการณ์ครับแสดงความผิดพลาดออกมาครับผมขอย้อนไปในปีที่ลิเวอร์พูลนะครับได้เข้าชิงเป็นปีแรกลอริคาริอุสครับผู้รักษาประตูของเขานะครับแสดงความผิดพลาดชัดเจนจนนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ในนัดชิงครับ
อืม อ่าประเด็นนี้ครับก็น่าสนใจครับเพราะว่า เปเอสเช ก็ต้องรอเช็คความฟิตของผู้รักษาประตูมากประสบการณ์อย่างเกลอนอาบาสหากลงไม่ได้เนี่ยเซร์จิโอริโก้ครับซึ่งไม่มีประสบการณ์ในเกมนัดชิงเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอดูครับว่าเนี่ยจะกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ เปเอสเช มีปัญหาหรือเปล่า
ครับนอกจากผู้รักษาประตูแล้วนะครับนักเตะคนอื่นของ เปเอสเช นะครับน้อยคนครับที่จะผ่านประสบการณ์ในระดับนี้ในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกชุดนี้ครับนักเตะหลายคนครับเป็นนักเตะระดับแชมเปี้ยนซึ่งเคยผ่านมาแล้วนะครับดังนั้นข้อนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกได้เปรียบแน่นอนครับ
ก็ต้องรอดูกันครับว่าค่ำคืนนี้สุดท้ายแล้วจะเป็นทีมจากเยอรมันหรือว่าฝรั่งเศสที่ได้ชูถ้วยบิ๊กเอียร์วันนี้ผมแบ็คมอประตูหลัง
ผมอู๊ดวูดเวิร์ด
เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ